สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมร้าน Success Toy จะมาเสนอให้ความรู้รายละเอียดเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ในรถแบตเตอรี่เด็กเล่นนะครับผม อันนี้ที่ร้านเราจะมีสต็อกทุกรุ่นเลย ส่วนใหญ่ๆแล้วที่ใช้บ่อยก็จะเป็นไซส์นี้ ไซส์นี้นะครับผมจะเป็น หกโวลต์ สี่จุดห้า เอ เอช ตัวนี้ แล้วก็ที่เป็นความจุมากขึ้นมาเป็น หกโวลต์ เจ็ด เอ เอช หกโวลต์เหมือนกัน สองรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นแบตเตอรี่ไซส์ หกโวลต์ สังเกตง่ายๆ ทรงนี้ตัว สี่จุดห้า นี้จะเป็นทรงสูง ผอมๆ สูงๆ ส่วน เจ็ด เอ เอช จะเป็นทรงยาวๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ ทรงยาวๆ ต่างกันอย่างนี้ อ่า นี่นะครับเป็น หกโวลต์ ส่วนสองไซส์เนี้ยจะเรียกว่าแบตเตอรี่ หกโวลต์ มีความจุ หกโวลต์ ตัวหนึ่ง สี่ เอ เอช อีกตัวหนึ่ง เจ็ด เอ เอช สองรุ่นนี้แบตสองรุ่นนี้ถ้าเกิดจะใช้กับที่ชาร์จเนี่ย เราจะต้องใช้ที่ชาร์จที่เป็น หกโวลต์ หกโวลต์นะครับ ถึงจะคู่กับมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่การต่อด้วย อย่างรถบางรุ่นเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ หกโวลต์อย่างเงี้ย สองก้อนในหนึ่งคัน เราจะต้องดูที่การต่อว่าต่อเป็น หกโวลต์ หรือต่อเป็น สิบสอง โวลต์ ซึ่งถ้าต่อเป็น สิบสอง โวลต์ เราจะต้องเปลี่ยนที่ชาร์จใช้ที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ อ่า นี่นะครับที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ ส่วนหลังๆเนี่ย ถ้าเป็นรถแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นพวก สอง มอเตอร์ สี่ มอเตอร์เนี่ย จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ อ่า นี่ลูกจะใหญ่ขึ้นมาเลย ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ เจ็ด เอ เอช สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ ทรงจะคล้ายๆ หก โวลต์ เจ็ด แต่จะหนากว่า นี่นะครับ จะยาวใกล้เคียงกันเลย เหมือนเหมือนกันเลย พอเราดูความหนา เทียบความหนาดู จะหนาเกือบ สอง เท่าของตัว หก โวลต์เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ความหนา ให้เห็นชัดๆ ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์ ซึ่งถ้าต่อถ้ารุ่นที่ใช้เป็น สิบสอง โวลต์เนี่ย ก็ต้องใช้ที่ชาร์จที่เป็น สิบสอง โวลต์ ก็เป็นก้อนเดียวเลย หรือในบางคันรถบางรุ่นที่ใช้เป็น หก โวลต์อย่างเงี้ย สอง ก้อน กรณีที่ในรถสามารถใส่แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ลงไปได้เนี่ย ถ้าเบ้ามันรองรับเนี่ย จาก สอง ก้อนเนี่ย สามารถใส่ สิบสอง โวลต์ลงไปได้ ก็สามารถแปลงใช้เป็น สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ก้อนได้เช่นเดียวกัน ถามว่าข้อดีดีกว่ายังไงระหว่าง ใช้อย่างนี้ สอง ก้อนกับใช้อย่างนี้ หนึ่ง ก้อน คืออย่างเนี้ยจะเก็บกระแสไฟได้นานกว่าได้เยอะกว่า เล่นได้นานกว่าต่อการชาร์จ หนึ่ง รอบ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่จำง่ายๆมี สาม รุ่น ตัวนี้ หก โวลต์ สี่จุดห้า แบบนี้ หก โวลต์ เจ็ด และก็แบบนี้ สิบสอง โวลต์ เจ็ด ใช้ที่ชาร์จต่างกัน ถ้าเป็นรถยนต์ที่เป็น หก โวลต์ ใช้ที่ชาร์จ หก โวลต์ รถยนต์ที่เป็น สิบสอง โวลต์ ใช้ สิบสอง โวลต์ นะครับ ตัวชาร์จ โอเคนะครับ หรือถ้าใครมีปัญหาอยากทราบว่ามี สอง ก้อนเนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่า หก โวลต์ หรือ สิบสอง โวลต์ ลองไลน์สอบถามมาได้ ถ่ายรูปส่งมาให้ดูได้ ผมจะดูการต่อให้แล้วจะได้บอกได้ว่า ต้องใช้ที่ชาร์จเป็น สิบสอง โวลต์ หรือเป็น หก โวลต์ เพราะถ้าเกิดเราใช้ผิด สมมุติว่ารถเรา หก โวลต์ เราใช้ที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ มันอาจจะทำให้อุปกรณ์และวงจรในรถเสียหายได้ แต่ถ้าเกิดรถเราเป็น สิบสอง โวลต์ เราไปใช้ที่ชาร์จ หก โวลต์ ชาร์จเข้าไป ชาร์จยังไงก็ไม่เต็ม ชาร์จยังไงแบตเตอรี่ก็ไม่สามารถจุไฟให้เล่นได้ เล่นแป๊บเดียวก็หมด เล่นแป๊บเดียวก็อ่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการดูแลแบตเตอรี่คือ หลังจากที่เราเล่นเนี่ย พอแบตอ่อนให้เราชาร์จ อย่าเล่นเปิดทิ้งไว้จนหมดเกลี้ยง เพราะถ้าเปิดไว้จนหมดเกลี้ยงเนี่ย แบตมันจะเก็บไฟไม่อยู่ และจะเสื่อมสภาพเร็ว ถ้าเกิดไม่ได้เล่นรถแบตเตอรี่ยังไงเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนควรจะชาร์จให้เต็มสักครั้งหนึ่ง ส่วนอายุการใช้งานแบตเตอรี่โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง ก้อนเนี่ย ก็จะมีอายุประมาณปีครึ่งถึง สอง ปีประมาณนี้ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็จะเริ่มเก็บไฟไม่อยู่แล้ว สำหรับอาการใครที่ว่าสงสัยว่าแบตเราเสื่อมไหม ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม สังเกตง่ายๆครับ แบตที่เสื่อมเนี่ย เวลาเราชาร์จเต็มหนึ่งรอบเนี่ย ระยะเวลาการเล่นเนี่ยมันจะสั้นลง เล่นได้แป๊บเดียวหมดต้องชาร์จอีกแล้ว พอชาร์จเต็มแบตแรง แรงแป๊บเดียวเล่นไปสักพักหนึ่งก็หมดอ่อนอีกแล้ว สันนิษฐานเบื้องต้นครับ อย่างนั้นคือแบตเตอรี่เราเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว เก็บไฟได้ไม่เต็มที่แล้ว ดูจากอายุก็ได้ครับ ถ้าเกิดเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็สันนิษฐานได้ว่ามันเริ่มจะเสื่อมค่าลงแล้ว โอเคนะครับผม ถ้ายังไงใครมีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาได้เลย โอเคครับ วันนี้จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ